สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม วันนี้อยู่กันที่อู่บอเจริญยนต์ครับ มาดู อีแตนมินิครับ มินิช่วงสั้นครับ กำลัง modify ขึ้นมาใหม่ครับ เรียกว่า สวยงามเลยทีเดียวครับผม เอ่ออีแตนคันนี้นี่ เป็นคัสซีของ Mazda นะครับ Mazda ระบบเป็นของ Mazda ทั้งหมดครับ ระบบพวงมาลัยระบบอะไรของ Mazda หมดเลยนะ เดี๋ยวเอาเพื่อนๆดูครับช่วงล่าง เอ่อขอบล้อนี่เป็นขอบล้อสิบสามเนาะ
สามของมันเลย
สิบสามครับ เกียร์ก็เดิมๆเลยครับเกียร์
ถ้า ถ้าจะเอาจะเอาไปเปลี่ยนสิบห้าเองก็ได้สิบห้าเอาเอาคอปะทะของรถไถรถตะ
อ๋อขอบสิบห้าก็ได้ใช่ไหมอ่า
ได้ต้องจะเอาไปเปลี่ยนเองแต่แต่แต่ราคานี้อยู่ในสภาพนี้แหละ
เดี๋ยวมาดู ใช่ใช่เอาราคานี้ครับ อยู่ที่สี่หมื่นห้าครับไม่รวมส่งนะครับนะ อ่ะยังไงที่สนใจกันครับ มาดูกันได้ครับ เล็กๆครับผมเล็กๆแต่ว่าสเปคแรงๆครับผม
ไหนหน้านะ
นี่
สายดินนะสายบัว
มาดูช่วงท้ายของเจ้า
ตัวเอ็นตัวฉันเฮ้ยแบบคนในจอว่าเรามีประโยชน์ดี
มินิคันนี้ครับ
เอาในจอแบบคนในจอดี
นี่ครับผม
แบบกินกินทำไมคุณเลย
สวยงามเลยครับคันนี้ ตัวนี้ยังไม่ใส่เครื่องครับ กระบะก็จะประมาณนี้เลยนะครับกระบะ
อ่อนโอ้ยโม่กันโมกันเปรีย
เดี๋ยว
นี่ครับ
เนี่ยยังเคยเนี่ยเต้พี่เนี่ยนี่นู่ แต่เนี่ยเนาะที่เคยมุกแม่ก็ละ
ยังไงท่านใดที่สนใจก็
หน้าแม่เป็นยังไงไม่รู้เลย
กันเปรียลังเมีย
ฟันเห็นว่า
มาเลือก
ฟันฟันเห็นว่า
สั่ง
อันนี้แม่เดียวมาเป็นแม่
ต่อขึ้นมาได้ครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ครับผม
มานี่บ่
เฉพาะโครงเปล่านี่แหละครับ
อ่า
คันนี้นี่ต่างจากคันก่อนๆหน้านั้นคือมีแหนบด้วยครับ
เราไว้เราไว้
ดูช่วงล่าง มีแหนบมาพร้อมครับ นี่ครับ สี่หมื่นห้าพัน ครับผม อันนี้ เอามาดู คันที่สองครับคันที่สองนี่จะเป็นช่วง ช่วงยาวครับช่วงยาว ราคาอยู่ประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ครับผมพร้อมเครื่อง พร้อมเครื่องยนต์คูโบต้าเก้าแรงครับ นี่ คันนี้ครับ คันนี้สี่หมื่นเจ็ดพันนะพร้อมเครื่องนะถ้าโครงเปล่าก็สี่หมื่นห้าพันครับ สี่หมื่นห้าพันคันนี้ก็สี่หมื่นห้าพันครับผม คันนี้ก็เป็น เอ่อคานของ มาด้าเหมือนกันครับจะเป็นอีแตนเล็กๆอีแตนขนาดเล็กครับ อ่ะ เอามาให้ เอฟ ซี ได้ดูกันครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันได้เลยครับผมนะ เอา ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับคันนี้นี่ มีไดสตาร์ทในตัวครับผมใช้งานได้เลยครับ ยังไงก็สนใจก็มาเลือกดูกันได้ครับผม อ่ะท้ายสุดสุดท้ายแล้วครับ ฝากไปยังอู่บอยเจริญยนต์ด้วยครับ มีทั้งอีแตนเล็กอีแตนใหญ่ครับอีแตนใหญ่ก็อยู่ประมาณหกหมื่นกว่านะครับ ขอบคุณขอบใจเพื่อนๆทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมขอบคุณมากครับ